ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่แก่งลำดวนนะครับอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมื้อนี้ เป็นเทศกาลกุ้งเดินขบวนนะครับเดี๋ยว อาจจะพาพี่น้องไปเบิ่งกันนะครับตั้งแต่วันที่1ถึง30กันยายนนะครับในช่วง กุ้งที่เขาเริ่มเดินขบวนนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งกันว่าภาพและบรรยากาศของ ทาง
แม่หนูกินหมดแล้วว่ะ
อุทยานนะครับเป็นจังได๋นะครับไปเบิ่งกันครับ
แม่คะหนูกินหมดแล้ว
ตัวอะไร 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 ตัวอะไร
แมลงสาบ
ครับเดี๋ยว ไปเบิ่งกุ้งกันนะครับ ไปเบิ่งแก่งก่อนก่อนสิเบิ่งกุ้งเบิ่งแก่งก่อนนะครับ นี่ แก่งค่อนข้างน้ำค่อนข้างหลายอยู่นะครับ โอ้น้ำแห้งครับพี่น้อง น้ำค่อนข้างที่สิแห้งอยู่ครับไปเบิ่งกันครับ
โอ้ตกใส่น้ำไปกันต่อ
โอ้น้ำแรงครับน้ำแห้ง น้ำแรงมากครับ ตอนแรกก็นึกว่านักท่องเที่ยวสิว่าหลายนะครับ ตอนที่มานะครับแต่ว่าตอนนี้ เป็นเวลาเกือบ6 โมงแลงนะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังค่อนข้างที่ สิมาเรื่อยๆนะครับหลายอยู่ครับ กุ้งเดินขบวนนี่สิเขาให้เบิ่งเป็นช่วงนะครับ ทางสถานที่เพิ่นจัดไว้เป็นช่วงเป็นช่วงนะครับสิ นี่เป็นช่วงแต่ละเดือนนะครับแต่ว่า เดือนปีนี้นะครับตรงกับเดือนกันยายนนะครับที่เพิ่น จัดให้ได้ไปชมกันนะครับเดี๋ยวเบิ่งแก่งกันครับ นะฮะ ที่พี่น้องเห็นนั่นคือแก่งนะครับ เป็นเรื่องแก่งลำดวนนะครับ น้ำค่อนข้างที่แรงนะครับตรงนี้ บ่สามารถเล่นได้นะครับ แต่ด้านหลังก็คือแก่งลำดวนครับน้ำค่อนข้างที่สิแห้งนะครับ มองนี้นี่บ่ให้นักท่องเที่ยวลงเล่นนะครับเพราะว่าน้ำมัน เชี่ยวนะครับ เห็นด้านฝั่งพุ่นมันน้ำปะทะหินค่อนข้างที่แห้งนะครับ น้ำแห้งนะครับ ค่อนข้างที่เป็นตาย้านอยู่นะครับเดี๋ยวต้องรอเวลาอีกประมาณ นาทีประมาณ1 ทุ่มนะครับที่ ไปเบิ่งกุ้งนะครับแต่บ่ฮู้ว่าอยู่หม้องใด อยู่แถวนี้หรือเปล่าบ่มั่นใจกันนะครับ เดี๋ยวต้องรอเบิ่ง ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับ บริเวณสถานที่นะครับ ว่ามีอย่างเนี้ยครับไปกันครับ มองด้านหน้านะก็น่าจะเป็น เต็นท์อำนวยการนะครับสถานที่อำนวยการนะครับ เป็นไปรับชมกันครับ
น่าอร่อยจังเลย ขอกินได้หน่อย ไม่ได้
ตัวนี้เป็นอุทยานแห่งชาติภูจองนายอ
กินด้วยก็ไม่ได้เด้อ ขอกินไอติมนั่นก็ไม่ได้
มันเป็นมุมให้ข้อมูลนะครับตรงนี้ เป็นมุมให้ข้อมูลนะครับ มีสถูปปราสาทนะครับ แบบจำลอง
สอบถามได้นะครับ
ครับ
สงสัยอะไรสอบถามได้
กุ้งที่เดินเขาอยู่ตรงไหนครับที่เดินเลย
ตรงที่เขาเดินขบวนใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ก็มันจะอยู่ตรงหน้าผาครับแบบชี้ให้ดู
ฝั่งไหนครับ
เนี่ยครับตรงมันจะริมนี้
อ๋อตรงที่เรายืนอยู่ตรงไหนครับพี่
ที่เรายืนจะอยู่ตรงนี้
อ๋อครับ
ยืนอยู่ฝั่งนี้
ครับ
แล้วเขาจะเดินตรงนี้ครับตรงที่มันริมน้ำ
อ๋อแสดงว่าบริเวณตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรงที่เดินลงไปเลยแล้วก็เห็นเลยลานตรงนั้นแหละ
อ๋อ
ลานแรกเลย
ครับ
ครับแล้วก็พวกที่กุ้งมันเดินเป็นขบวนเพราะว่ามันจำกัดด้วยพื้นที่ตรงที่มันแห้งๆมันจะไม่เดินเราจะสังเกตตรงที่มันมีน้ำกระเซ็นใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับ
ที่มันเปียกๆมันต้องเดินต้องมีน้ำด้วยมันถึงจะเดินได้
อืม
ครับมันก็เลือกเดินที่ตรงเป็นน้ำแล้วก็มันเป็นที่มาของว่าทำไมถึงเป็นขบวน
ครับช่วงเวลา
ด้วย ช่วงเวลาก็ตอนเย็นครับ
ตอนเย็น
มืดเลยอาจจะเป็น6 โมงเย็นหรือว่าทุ่มหนึ่งหรือ2 ทุ่มแล้วแต่
ครับ ก็ขึ้นอยู่กับ
เขา ขึ้นกับปัจจัยความธรรมชาติของเขาใช่มีทั้ง
สภาพอากาศด้วยหรือเปล่าครับครับ
ปริมาณฝนด้วย ระดับน้ำสูง
ครับ
แรง
อืม
เชี่ยวอะไรเงี้ยครับแล้วก็อากาศก็อบอ้าวแบบนี้กุ้งขึ้นเยอะ
ครับ ก็ ตั้งแต่ช่วงเดือนไหนเป็นต้นไปครับ
มันมีตั้งแต่สิงหาครับ
สิงหาแต่ว่าครับ
ปลายสิงหาถึงตุลาแต่ว่ามีเดือนเดียวที่เราเปิดให้ชมแค่1
อ๋อ
ถึง 30 กันยายน
ครับฟรีเนาะครับ
ฟรีครับไม่เสียค่าใช้จ่าย
เปิดให้ชมฟรีนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมยินดีครับยินดี
ครับผม
คือลานตัวนั้น
ฟังทั้งหมดเป็นบ่ครับ
แม่นลานตัวนั้นที่เป็นเขา
อืม
แล้วม้วนนี่ม้วนย่อย
ครับ
คันน้ำขึ้นมาลวดบอกกุ้ง ลวดนี่ ลงตรงนี้ลงเพิ่ม น้ำลวดห้องคือกัน ตัวนี้ก็สิเดินคือกัน
อ๋อ นี่สิเป็นเฮือนนั่นบ่ครับอืม
แม่นตัวนี้น้ำมันลงแล้ว
ครับ
แต่ต่อไปตัวนั้นก็สิเดินแบบนี้ นะ
อ๋อต้น
อาจสิเดินหน่อยหรือหลายในแรกนี่
ครับ
ในท่าตัวนี้
อืม
เดี๋ยวต้องถามคุณก่อน
ครับ
ถามมือ
เวลามันก็ยังประมาณแต่ว่าประมาณ
มืดแล้วครับ
เมื่อตอนตะเวนตกดิน
แม่นมืดก็เริ่มจากคุ้มหนึ่ง นะ
อีกประมาณ5 นาทีให้ขึ้นทั้งหมดเลยนะ
แม่นให้โอกาสกระบวนการเข้าดูเลยก็กันนั่นนี่ เอาก็แล้วก็
แต่มื้อนี้น่าสิเห็นอยู่นะครับมื้อนี้น่าสิเห็นอยู่เนาะ
คาดว่า
คาดว่าน่าจะเห็นอยู่แล้วแต่ว่า
หลายหรือน้อย
น้อยหรือหลายค่อยว่ากัน
คาด
นี่ครับ
เดี๋ยวถ้ามันกำลังขึ้นเนี่ยเราไปส่องไฟมันไม่ขึ้นเลยนะ
หนีเนาะครับ
ก็นั่นแหละ
ตื่นด้วยกันเนาะ
โอ้บาครับขนาดพระ
ก็เลยให้โอกาสเป็นก่อนก็ได้
มันก็ยัง
ไปขึ้นไปรอดีกว่า
อันนี้จะเป็นน้องกุ้งนะครับ ต้องระวังนะครับ ผมไม่ทิ้งช่วงมานานครับก็เลย เพิ่งมาเปิด นี้เขาน่าจะเดินไปหา เขาเลยกระบวนน้ำเพราะว่าเนื่องจากว่า เขาก็จะว่ายเข้าน้ำครับ ตรงนี้จะเป็นหินแล้วก็ น้ำมันแรงด้วยเขาไม่สามารถที่จะว่ายลงได้เขาก็เลยมาเดินตามหินครับ หินก็จะเป็นหินที่เป็นเกลือกน้ำที่น้ำเปอร์เซ็นต์
ครับและด้านหลังนี่ก็คือบรรยากาศคลิป กุ้งเดินขบวนที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ มื้อนี้ก็นำคลิปมาฝากเท่านี้ครับจะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแล้วก็ช่องน้ำครับขอบคุณครับ
ตัวอย่างนี้จะพระ
เห็นบ่ต่อ